ยาวไปครับผม เกือบกดเลขหนึ่งแล้ว นึกว่าทนาย เพื่อนปิดไฟแล้วนะครับตอนนี้ ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน พาออกจากนักโทษครับ ปึ๊บป๊อปปึ๊บป๊อป ปึ๊บป๊อปปึ๊บป๊อป จึ๊ก ยาวไปลูกพี่ ยังครับยังยังใจเย็นๆอ่าตรงนี้สองไม้นะ ยังครับยังยังยังปุ๊บ ตรงนั้นมีคนซ่อมอยู่นะครับผม ยังครับผม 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 จุ๊บจับ คนป่ามาแววว่า โอ้โหคนป่าทำให้เราโดนตีครับเราวิ่งกลับไม่ได้ เหนื่อยใจจริงๆเลย ว่าแย่ละลุงมาลุงมา โอ้โหไม่อยากจะไปครับ ไปก่อนครับผม โอ้ย ลุ้นซะเหลือเกิน มีไฟเขียวให้ขอบคุณครับ ไปต่อครับ ยาวๆกันไปก่อน น่าจะโดน น่าจะโดนเทเลป่ะเมื่อกี้ ปิดปิดไปแล้วครับวิ่งติดติดไว้ เข้าบ้านใหญ่ก่อน ขอบคุณครับ อย่าบอกนะไปเจอลุงข้างในอะ นั่นไงงานงอกเชียว ระวัง hunter ครับด้านโน้น โอ้ยสามเครื่องครับผม เข็มแป๊บหนึ่งครับ เวลาที่พี่คิวจุกอะ เวลาเพื่อนไปประคองอะครับอย่าไป วิ่งขวางเพื่อนครับวิ่งให้ให้เพื่อนได้หลบบ้าง ช่วยเพื่อนหน่อย ตอนนี้ไม่มีใครถอดรหัสนะครับทุกคน มีซ่อมอยู่ไม่กี่คนนะ สาวน้อยๆครับ เดี๋ยวเราจะซื้อไอเทมให้น้องหน่อย ลูกลักบี้ น้องจะต้องโดดลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาลูกลักบี้วางไว้ให้เขาก่อน เดี๋ยวเราทำหลอกรอยเท้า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  เอ๊ะทางไหนนะ ทางไหนนะ ทางไหนนะ ตอนนี้หูเขาจะขึ้นนะครับพอหูเขาขึ้นเขาจะแบบว่า รื้อสิครับผม ปึ๊บใจเย็นๆครับผม speed ครับ speed จบ อืมยาวไปครับผม ยังครับยังยังยัง วิ่งวิ่งติดติดเสาติดเสา โอ้โหเดินตั้งเป็นพาเลทเลย อุ้ยกดผิดต้องกดตัวที งึบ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  ยังเหลือลูกบอลหนึ่งลูกครับผม หรือต่อ ลุงใช้หุ่นไม่ได้แล้วครับต้องรออีกพักหนึ่งอ่ะ อ่าสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเครักษาเพื่อนครับ อืม ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายครับผม คนสวนล้มครับ เดี๋ยวก่อนนะอีกาขึ้นหัว แต่เราขอไปซื้อของช่วยเพื่อนก่อนครับ ของเราหมดแล้วล่ะ ลูกรักบี้ปืน ครับผม เดี๋ยวเราเอาลูกรักบี้ไปให้เขาให้เพื่อนวางไว้หน้าเก้าอี้นะครับ พา โอ้โหพาลุงมาอย่างนี้อีก เว้ย บอยดีแล้ว ทางลับอยู่ไหนอะ ทางลับอยู่ตรงโน้นใช่ไหม ออกครับผม โอ้ย จะใช้ลูกบอลไปกดเปลี่ยนเฉย เออ
NaiQueue มาแล้วครับ กดติดตามให้ไวเล่นเกมแบบมีเสียงไม่เล่นคนเดียวแน่ใจใครเหงาเข้ามาดูก็จะยินดีง่ายๆช่องนี้โคตรคูลเพราะมีเธออยู่ข้างกาย NaiQueue มาแล้วจ้าอย่าลืมไลค์และแชร์ทุกคือจัดเต็มมีแต่ความสนุกแน่ๆจะเกมเก่าเกมใหม่ก็เล่นให้สุดทางขอบคุณทุกคนที่มาดูทุกครั้ง